รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ อาหารไทยถือเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญอย่างหนึ่งของคนไทยนะคะ เพราะมีรสชาติและรูปแบบที่แสดงให้เห็นถึงภูมิปัญญาไทยที่หลากหลาย ที่ได้รับการสั่งสมสืบสานกันมาตั้งแต่อดีตกาลค่ะ
ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด All New Isuzu Mu X Originality Redefined.
ช่วง Focus On วันนี้นะคะ ดรเฉลิมชัยพาเราไปพูดคุยกับเชฟโจ้ ธนาทวีถาวรสวัสดิ์ถึงลักษณะสำคัญของอาหารไทยที่ได้ชื่อว่าเป็นอาหารไทยตั้งแต่ยุคโบราณค่ะ ช่วง Focus On สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับรายการ LIFE VARIETY กับผมเฉลิมชัยยอดมาลัยนะครับ วันนี้ผมจะชวนคุณไป รับประทานอาหารไทยนะฮะไปคุยกับ ผู้ปรุงอาหารไทยหรือว่าเดี๋ยวนี้เราก็ใช้คำว่าเชฟนะครับสมัยก่อนเราก็จะเรียกพ่อครัวบ้างแม่ครัวบ้างนะครับ เป็นคนรุ่นใหม่นะครับซึ่ง มีความหลงใหลในการทำอาหารไทยนะครับ ซึ่งเปิดร้านอยู่ที่แถวแถวซอยไผ่สิงโตนะครับอยู่บนชั้น 28 ของ อาคารวินเดมนะครับชื่อร้านมาริกิมานะครับ เราจะชวนคุณไปสนทนากับคุณธนาทวีถาวรสวัสดิ์นะครับหรือเชฟโจ้ตอนนี้คุณโจ้อยู่กับผมนะครับผมสวัสดีครับขอบคุณที่ให้เกียรติกับรายการนะครับ
ครับผม
คำถามแรกที่อยากจะชวนคุยก็คือ ความน่าสนใจหรือว่าความเป็นจุดเด่นเอกลักษณ์ของอาหารไทย อาหารไทยมันมี character อะไรยังไงมันมีลักษณะวิเศษหรือว่าลักษณะเด่นอะไรยังไงบ้างครับ
ถ้าจะพูดถึงอาหารไทยมันต้อง
อือฮึ
relate กับคน
อ่าคนกินอ่า
คือคนไทยใช่ คนทำคนกินเนี่ย
อ่า
คนไทยหรือคนละแวกเราเนี่ยเป็นคนที่ชอบรสชาติที่
อ่าฮะ อือฮึ
มีความซับซ้อน
อือฮึ
เพราะฉะนั้นคนไทยจะเป็นคนที่ปรุงรสเก่ง
อืม
เครื่องปรุงรสของไทยจะมีเยอะแยะมากมาย
ใช่เต็มเลยเข้าไปในครัวแล้วแบบสารพัดเลยนะฮะ
อ่า เช่นเปรี้ยวเนี่ย
อ่าเปรี้ยวจากอะไรใช่ไหม
มะนาว มะนาวมะขามตะลิงปิง
มันนันมันดันมะนาวมะขามมะขาม
เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย มันก็เลยเป็น character ของอาหารไทยที่มันมีความซับซ้อนในเรื่องรสชาติ แล้วก็ เป็นเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรฮะสมุนไพรสุขภาพ
อืม ครับ
นะครับซึ่งตรงเนี้ย
อือฮึ
ก็จะมาแบบ ค่อนข้างจะชัดเจน
อือฮึ อือฮึผมแอบถามหน่อยสิบางทีเราเคยไปอินเดียไปกินอาหารอินเดียก็จะมีเครื่องเทศเยอะนะแต่รสชาติก็บางทีไม่มีเผ็ดเปรี้ยวหวานอะไรเหมือนบ้านเรานะแต่ว่าจะมีเครื่องเทศเยอะมาก
อ่า
ใช่ไหมครับอือฮึ
ข้อแตกต่างของอาหารแกงอินเดียกับแกงไทยเนี่ยผมว่าจริงๆพวกเราอะรับอิทธิพลแกงจากอินเดียนะครับ
อะฮะ เยอะเยอะเลยใช่ครับ
แต่ว่าด้วยความลิ้นที่เป็น ความซับซ้อน
ครับ
ของรสชาติที่รับรู้ได้อะ
ครับ
ทำให้เราเนี่ย ลด เขาเรียกลดพวกเครื่องเทศลง
อะฮะ
แล้วก็ปรุงรสให้มัน
คุณลิ้นบ้านเราอะฮะใช่ไหมครับ
กลมใช่ครับ ก็เลยทำให้แกงเราเนี่ยแตกต่างจากแกงอินเดียซึ่งแกงอินเดียจะรส
เออทั้งๆที่อาจจะมีต้นกำเนิดมาจากแถวๆนั้นน่ะนะครับเพราะในการที่เราติดต่อค้าขาย
ใช่ใช่ครับ น่าจะ อ่า
สัมพันธ์กันมาใช่ไหมครับ
ครับผมเพราะอย่างกรณีของพวกพริกอย่างเงี้ย
อะฮะอา
เราก็ทราบกันว่าพริกไม่ได้ปลูกที่นี่มาตั้งแต่ต้นกำเนิด
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้น มันคือเขาเรียกว่าวิวัฒนาการของ วัฒนธรรมทางการกินที่ มันเชื่อมโยงกันในทั่วโลก
ครับ อือฮึอือฮึ
ตั้งแต่สมัยนั้นแล้วเราได้พริกมาจากทางเม็กซิโกทาง
อือฮึ ใช่ใช่
อเมริกาใต้ แล้วพริกไทยที่มันเคยเป็นพริกของเรา
อะฮะ
มันก็กลายเป็นพริกไทยไป
อะฮะใช่ครับ
แล้วก็ไอ้พริกนี้มันก็จะกลายเป็นพริกชี้ฟ้าเป็นพริกอะไรไป
อะฮะ อะฮะพริกเผ็ดๆที่เรากินกันพริกขี้หนูพริกชี้ฟ้าพริกหยวกอะไรประมาณเนี้ยนะครับ
ใช่ครับ มันจะไม่ใช่พริกบ้านเราอ่า
ใช่ครับเพราะว่าอันนี้มันมาจากที่อื่นหมดเพียงแต่ว่าในสมัยก่อนที่เราติดต่อค้าขายมีความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกันเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้น เมนเลยที่เราบอกว่าถ้ามันจะดูจาก วัฒนธรรมการกินวัฒนธรรมทางอาหารแล้วก็จะเป็นอาหารไทยที่เราเคลมได้ชัดๆแกงเลียง
อือฮึ อาโอเค
อ่า
คืออาหารไทยแรกๆผมจำได้ถ้าผิดช่วยแก้นะคือผมเคยคุยกับคนมาส่วนใหญ่จะเป็นต้มๆอะเป็นหลักๆอะใช่ไหมต้มๆ
ใช่ครับแล้วก็ย่าง
อาต้มย่างอะไรอย่างเงี้ยอา
ปิ้ง แล้วก็เป็นน้ำพริกเป็นอะไรที่เริ่มเข้ามาแต่ซึ่งเราก็
อา อะฮะๆ
เข้าใจว่าพริกที่เป็นพริกเผ็ดเนี่ยพริกเม็ดยาวๆเนี่ย
ครับ ครับ
ก็เข้ามาในสมัยที่เราติดต่อค้าขายก็หลายพันปีแล้วเหมือนกันมันก็
อะฮะใช่ครับอือฮึ
ทุกคนก็เลยเคลมตอนนี้ว่า
อืม
มันก็คือของไทยซึ่ง
เพราะมันอยู่กับเรามานานใช่ไหมครับ
ใช่ครับซึ่งพอไปค้นจริงๆอ้าวไม่ใช่เหรอ
อา <chuckles> ทีนี้ถามคุณโจ้นิดหนึ่ง คุณโจ้มาเป็นเชฟไทยเนี่ย เป็นเพราะว่าหนึ่งเรียนมาสองคือครูพักรักจำหรือมันอะไรครับที่คือปกติแล้วคนที่จะทำอาหารไทยเก่งๆเนี่ยมันต้องมีที่มาที่ไปอะครับ
<laughs> โอเค
ครับ
อ่าสิ่งแรกของผมก็คือคุณแม่
อือฮึ อือฮึ
คุณแม่เป็นคนทำกับข้าวอร่อย
ครับ
ต้องบอกว่าไม่ใช่อร่อยเฉพาะเรา
อือฮึทุกคนบอกอร่อย
แต่อร่อยใช่คือ
อะฮะ
เราก็เลย ถูก ให้ช่วยในครัวตั้งแต่เด็ก
อืม อือฮึ
ซึ่งเราก็จะสนุกตรงนั้น และคุณแม่เป็นคนที่มีกุศโลบายดี
อา อะฮะ
สมัยผมเด็กๆ คือก็30-40 ปีละ
ครับ
อ่ะเอาไป100เราก็ซื้อกับข้าว คิดเองทำเอง3อย่าง
อ๋อ
อยากรู้อะไรถาม
โอเค โอเค
แล้วไปจ่ายตลาดเอง เอาไป 100เนี่ย
อา
เหลือเท่าไหร่เอาไปเป็นค่าทำ
อา โอเค โอเคโอเคครับ
อ่าเพราะฉะนั้นมันก็สนุก
อะฮะ
ทุกวันมันก็สนุกกับการทำกับข้าวใช่ใช่ใช่
ก็ต้องคิดด้วยนะว่าเงิน 100 บาทจะซื้ออะไรเพื่อจะเลี้ยงคนจำนวนเท่านี้เท่านี้อะไรใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับมันก็เหมือนเป็นการฝัง
เออ อะ
สิ่ง
ฮะ
ต่างๆเหล่านี้ให้เรา
อะฮะๆ
แล้วก็พอโตขึ้นเนี่ย ผมเรียนสวนกุหลาบ
อือฮึอือฮึ
พอม.6 เนี่ยตอนที่ entrance ไม่ติดเนี่ย
อืม
ตอนนั้นคือใจอยากเรียนสถาปัตย์
อือฮึ
แต่มีแวบหนึ่ง ในความคิดเลยว่า สมัยนู้นมันมีสถาบันหนึ่งชื่อสถาบันไอทิม
อ๋อใช่โอเคผมนึกออกผมนึกออกใช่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 
เป็นสอนการโรงแรมสอนอะไรอย่างเงี้ย มันมีแว็บหนึ่งที่แบบ
ใช่
เรียนที่นี่ไหม
โอเค
เพราะเราก็ชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่บังเอิญว่าใจเนี่ยชอบเรียนศิลปะมากกว่า
โอเคโอเค อะฮะ
แล้วก็ ตอนนั้นพอดีประกอบกับคุณแม่ป่วยก็
ครับ
เลยกลับมาช่วย tailor ที่บ้าน
ครับผม
แล้วพอหลังจากนั้นผมได้ไปออสเตรเลียไปเรียนต่อ
อะฮะอะฮะด้านไหนครับไม่ได้ด้านอาหาร
ผม ไม่ครับตอนนั้น
<chuckles> โอเค
ผมไปเรียน tailor เรียน garment construction
โอเคครับ โอเคครับครับ
เพื่อดูแลกับ
กลับมาอยู่กิจการที่บ้านอะฮะครับผม
ธุรกิจครอบครัว ก็ พอไปถึงเนี่ยแล้วเรานักเรียนไทยที่เรามีทุนตัวเองอ่ะ
อะฮะ
มันจะไม่ใช่แบบไอ้นี่มันต้องปากกัดตีนถีบ
นึกออกใช่นึกออกครับ
เราก็ไปเริ่มทำงานในร้านอาหาร
โอเค
ก็ขอเลือกว่าอยู่ในครัวนะ
อะฮะ
ไม่เสิร์ฟไม่อะไร
ไม่เสิร์ฟอะฮะอะฮะ
แล้วทำไปได้สักปีหนึ่งเนี่ยเรารู้สึกเลยว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในใจเราคือเราอยากไปทำงานทุกวัน
โอเคโอเคสนุก
เราสนุกเราเริ่มหลงไหลกับ
อะฮะ อา
วิธีการแล้วผมเป็นคนโชคดีที่ผมเจอ
ๆอะฮะ
เชฟเจอพี่ที่ทำงานเจอคนที่ผมได้ร่วมงานด้วยเนี่ย
อา อะฮะ
เป็นคนน่ารัก
อะฮะ
แล้วก็ เหมือนกับว่าเขาให้ทุกอย่างที่
อาไม่หวงวิชานะครับโอเค
ไม่ห่วงวิชาเรามันก็เลยทำให้เราเนี่ยเป็นคนแบบนั้นคือเราก็ไม่ห่วงวิชา
อา อะฮะๆครับ
เราก็รู้สึกว่า มันสืบทอดต่อกันไปได้แล้วทุกคนจะมีแนวคิดทุกคนจะมี
อะฮะอะฮะ อา
ไอเดีย
อะฮะ
แล้วก็มันจะพัฒนาต่อ
คือสรุปว่าจริงๆก็คือมาจากความรักก่อนอันแรก
ถูกต้องครับ
รักเสร็จแล้วก็ได้ทำแต่มันมีอยู่อันก่อนจะเบรกอันนี้นะครับเมื่อกี้คุณโจ้พูดอยู่คำบอกว่าเออไปเจอพวกพี่ๆเขาไม่หวงวิชาแต่ผมเคยได้ยินแบบตำรับอาหารบางที่อะเขาบอกว่าโอ้โฮตำรับเนี้ยเป็นของคุณทวดคนนี้หรือว่า
อ่า
คุณท้าวคนนี้คือตายก็คือตายตกไปเลยแล้วก็หายไปเลยอะไรประมาณนี้แสดงว่าไอเดียนี้ก็จะแบบแล้วแต่บางบ้านใช่ไหมครับ
อัน ถูกต้องครับแต่ว่าถามผมบอกว่าผมเสียดายคือกว่า
ใช่ไหมครับ อา
ความคิดหนึ่งมันจะตกผลึกลงมาเป็นแนวทางหรือวิธีการเนี่ย
ใช่ๆครับ ครับ
มันไม่ง่าย
อะฮะๆ
พอมันไม่ง่ายเนี่ยมันตายไปกับตัวคนเนี่ยผมว่ามันสูญเสียทรัพยากรไปโดยใช่เหตุ
อาเสียดายเสียดาย ใช่ ใช่
ผมไม่หวงสาเหตุหนึ่งด้วยคือ ผมเคยทดลองด้วยการเอา สูตรชั่งตวงวัด
อะฮะ
นะครับเหมือนกันหมดเลย
อะฮะ อะฮะ
ให้เชฟ4-5คนทำพร้อมๆกันคือน้องๆเนี่ย
อะฮะ ครับผม ครับ
วิธีเดียวกันทุกอย่างเหมือนกันทำพร้อมๆกันเลย
อะฮะ อะฮะ ครับ ไม่เหมือนกันเอารสออกมาไม่เหมือนกัน
รสออกมาสี่จานไม่เหมือนกันเลย
ใช่ไหม เพราะว่าจริงๆแล้วอาหารพวกนี้มันไม่ใช่แค่แบบชั่งตวงวัดมาจบแต่มันมีเรื่องไฟที่ผัดมีเรื่องระยะเวลาในการผัดนานไม่นานอะไรด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ คือสำคัญที่สุดคือเรื่องไฟ
อา
การคุมไฟเป็นมันจะทำให้เพราะว่าความร้อนมันก็ทำให้กลิ่นบางกลิ่นหายไป
อา ใช่ใช่
มันก็ทำให้รสบางรสหายไปถ้ามันร้อนเกินหรือเบาเกิน
ใช่ใช่ ครับ อะฮะครับ
เพราะฉะนั้น ผมถึงบอกว่าผมก็ไม่หวง
ครับอะฮะ
ก็เลย
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จริงๆก็คือต่อให้คุณมีสูตรแต่ว่าถ้าสมมุติคุณใช้สูตรนั้นในลักษณะที่มันเพี้ยนไปจากต้นตำรับที่เขาทำไม่ว่าจะเป็นความร้อนไม่ว่าจะเป็นผัดนานเกินไปอะไรก็แล้วแต่เนี่ยรสมันก็จะต่างไปได้
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักนี้สักครู่นะฮะแต่สิ่งที่คุณโจ้ได้คุยกับเรานะผมว่าน่าสนใจนะครับคือ คนเราเนี่ยนะครับถ้าเราอยู่กับสิ่งที่เรารักอะฮะแล้วเราสนุกกับมันนะฮะเราก็จะมีความรู้สึกว่า อะไรที่มันดูยากๆก็ทำได้ง่ายนะครับแล้วเพราะว่าเรามีความรักเป็นพื้นฐานก่อนเดี๋ยวเราพักครู่นะครับเดี๋ยวเราช่วงหน้าจะมาชวนโจ้คุยว่าแล้วอาหารไทยที่มันเป็นอาหารไทยที่แบบยอดนิยม คนชอบกินเยอะๆอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับที่มันมีชื่อเสียงขจรกระจายเนี่ยมันคืออะไรอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวมาคุยกันต่อครับ
ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด All New Isuzu Mu X Originality Redefined.
คุณผู้ชมครับเรากลับมาสนทนาคุณโจ้ต่อนะครับ อาหารไทยที่มันแบบชื่อเสียงโด่งดังมากๆในหมู่คนไทยและในหมู่ฝรั่ง ที่คุณโจ้แบบ เข้าใจแล้วก็เห็นเนี่ยมันคืออาหาร ชนิดไหนอะไรบ้างครับ
โดยส่วนใหญ่ถ้าในทั่วโลก
อ่าฮะ
ที่รู้จักกันเอา
อ่าฮะ
worldwide แบบ
ครับ
สบายๆก่อนก็คือ
ครับ
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้งอ่าฮะ
ผัดไทย
ผัดไทยอ่าฮะ
แล้วก็ แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวานต้มยำกุ้งผัดไทยแกงเขียวหวาน
นะครับ Green Curry แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจคือ มันเคยมีการ ประกาศว่ามัสมั่น
อ่ามีคนพูด
เป็นอาหารจานที่รสชาติดีที่สุดในโลก
ใช่ ใช่ใช่ อ่าฮะ
ซึ่ง ถ้าถามว่าจริงไหมผมเชื่อว่าจริง
อ่าฮะอ่าฮะ
เพราะว่าเวลาที่เราทำมัสมั่นเราจะรู้ว่า เครื่องเทศเวลาเราตำเครื่องแกงในมัสมั่นเนี่ย โอ้โหมัน
อ่าใช่ใช่ใช่นึกออกเลยครับ
เยอะมากอะเยอะจนบางทีเรารู้สึกว่า ถ้าเราต้องกลับไปอยู่ในยุค
ยุคนั้นนะนะ
ปู่ย่าตายายแล้วเราต้องตำขนาดนี้เราคงเหนื่อยแล้วเราคงท้อเหมือนกันแต่ว่า
ยุคนั้นนะ อ่าฮะ เข้าใจ อ่าฮะ
มันไม่เฉพาะที่ เครื่องเทศในพริกแกง
อะฮะ
แต่วิธีการปรุงรสก็เช่นกัน
อะฮะ
มันก็จะมีความซับซ้อนโดยเฉพาะถ้าเจอมัสมั่นที่เป็นมัสมั่น
ครับ
แบบ สูตรที่เราเคยใช้สูตรที่เราได้มาเนี่ยมันมีทั้งเปรี้ยวเค็มหวาน
อาใช่ๆ
นะครับ ซึ่งมันจะออกรสเค็มหวานเปรี้ยว
อะฮะ
สามนี่
ครับ
อันเนี้ยแต่ว่ามันจะต้องมาเท่าๆกัน
อาใช่ๆ
แล้วสุดท้ายเนี่ยถ้าเปรี้ยวเนี่ย ความซับซ้อนของมันคือใส่
กระเทียมดอง
น้ำส้ม
อ๋อ
น้ำส้มซ่าครับ
อ๋อโอเคๆๆๆๆ
ใส่น้ำส้มซ่าตบสุดท้ายปุ๊บเนี่ยมันจะ
อา
light ขึ้นมามันจะเบาขึ้นมาแบบ
อ๋อ
ชัดเจน
อาหารไทยที่ฝรั่งชอบเนี่ยนะครับแล้วก็แบบโอเคบางคนก็ลงทุนมาเรียน Cooking School อะไรกันเลยเนี่ย ส่วนหนึ่งก็คือที่ผมเคยคุยกับฝรั่งนะครับก็บอกว่ามันก็สนุกตอนทำอะตอนสมมติจะไปแกงเขียวหวานสักหม้อเนี่ยก็ไปเด็ดพริกในสวนไปอะไรประมาณนั้นเองเขาก็จะแบบในที่ที่เขามีเหมือนกับสวนให้เก็บอะไรประมาณนี้นะฮะไปเก็บใบมะกรูดมะเกลือมาพวกนี้นะครับเขาบอกมันก็สนุกได้เรียนรู้แล้วที่สองก็คือ วิธีทำมันก็จะแบบมีสูตรเป๊ะๆๆๆๆหมดแล้วก็ความร้อนเท่าไหร่มันจะตั้งโอเว่นได้ทันทีใช่ไหมแต่เขาบอกอาหารไทยเนี่ยมันยากมากแล้วผมเคยไปคุยกับบางคนก็บอกว่ายิ่งใช้เตาถ่านนะโอ้โห
ครับผม อ่า
อันนี้มันปราบเซียนกันมาเลยฮะโจช่วยเล่าอย่างนี้ให้ฟังหน่อยดิฮะ
ถูกต้องครับ คนทำอาหารบ้านเราเนี่ยหรือว่าคนไทยที่ทำกับข้าวเนี่ยเป็นคนที่มีเราถึงมีคำว่ารสมือครับ
อืมโอเคครับ
เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็คือเราใช้วิธีถ้าพูดง่ายๆคือกะ
อ่า
แต่กะเนี้ยมันไม่ใช่กะแบบ ไม่รู้แต่มันเป็นกะแบบที่
อ่า
มีความชำนาญ
ถามนิดนึงดิผมเราเคยเห็นแบบคุณยายคุณป้าต่างๆที่บางทีหยิบเกลือเขาหยิบเอาแบบหยิบนิดนึงอะไรเงี้ยไม่ต้องใช้ช้อนตักอ่ะผมก็นึกในใจว่าเรารู้ได้ไงวะอะไรประมาณนี้นะแล้วก็บางคนก็แบบ
อ่า
เอาสมมติหยิบอะไรอะไรก็แล้วแต่เนี่ยใช้มือหยิบมา
ใช่ใช่ใช่ครับ
คือไม่ต้องใช้ช้อนตวงอ่ะ
คือเขาใช้ความชำนาญ
อ่า
ในการมองเห็นว่าเขาหยิบแค่เนี้ยใช่
อ่า อ่าฮะ
บางทีเราเห็นหยิบหนึ่งอ่ะหยิบเพิ่มเพราะว่าเมื่อกี้มันร่วงไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าฮะอ่าฮะครับ
เราก็รู้สึกว่าสิ่งเนี้ยทำให้ มันเป็นความแตกต่างมันเป็นเสน่ห์ของอาหารไทย
ครับผม
ถามว่าด้วยเหตุผลอะไรที่เรา cooking เราปรุงอาหารด้วยวิธีการ ที่เรียกว่ากะหรือใช้ความชำนาญเพราะเหตุผลคืออย่างเช่น
ครับ
วัตถุดิบที่เราใช้ปรุงเนี่ย
ครับ
มันต่างฤดูต่างรสชาติ
อ่าฮะ
น้ำมะนาว
อ่า
หน้าร้อนน้ำมะนาวหน้าฝน
อ่า อ่าใช่
น้ำมะขามหน้าไหนก็จะรสน้ำตาลเปลี่ยน
ครับ ครับอะฮะครับผม
ฤดูก็จะคนละรสชาติเพราะฉะนั้น
อะฮะ
สิ่งสำคัญที่สุดของการ เป็นแม่ครัวคนไทยคือชิมให้เป็น
คือลิ้นต้องแบบคือพูดง่ายๆคือลิ้นต้องแบบ
ใช่ครับ
คือ พูดง่ายๆคือแบบจะใช้ว่าเป๊ะอะไรแล้วก็มันก็เพราะมันก็จึงมีคำนี้ใช่ไหมว่าแกงบ้านนี้ก็อร่อยแบบแกงบ้านนี้แกงบ้านนี้ก็จะอร่อยแบบแกงบ้านนี้คือมันจะแบบไม่ใช่เหมือนกับแบบทุกอย่างอยู่ในชั่งตวงวัดแล้วเป๊ะออกมาหมดไม่มีทางใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ครับ อ่า ถูก ก็คือทุกคนจะมีสูตรของตัวเองเป็นความชอบของแต่ละบ้านที่เรารู้สึกว่า
อือฮึ อือฮึ
ก็ทำกินมาตั้งแต่เด็กอะ
อือฮึอือฮึอือฮึ
แล้ว มันก็กินแบบเนี้ย
อือฮึอือฮึ
ซึ่งมันมีบางอย่างสำหรับผมเช่น คุณแม่เป็นคนแม่กลองแล้วก็
อ่าฮะ
เขากินอาหารทะเลอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร
ครับผมครับ
สมัยเด็กๆผมก็จะได้กินพวกถั่วฝักยาวผัดกุ้ง
อ๋อฮะ
หรือถั่วอะไรที่เป็นผัดผักและใส่กุ้งเนี่ย
ครับผมครับผม
แต่พอผมไปโรงเรียนปุ๊บเนี่ยผมไปเจอถั่วฝักยาวใส่หมูเนี่ยผมเริ่มไปไม่เป็น
<laughs> เราเริ่มงงๆเริ่มงงๆเอ๊ะ
<laughs> ผมก็จะเริ่มไปไม่เป็นว่าเฮ้ย
อะไรอ่าฮะ อ่าฮะ
มันมีด้วยเหรอ
อ่าฮะอ่าฮะครับผม
อะไรแบบเนี้ย มันเลยบอกว่า
คือมันต่างไปจากที่เราเคยกินอ่าฮะ
ใช่ครับมันคือการที่ทุกคนคุ้นชินกับสิ่งที่ตัวเองเป็น
อ่าฮะอ่าฮะ
ผมถึงบอกว่ารสชาติเนี่ยเป็น personal preference
อ่าฮะอ่าฮะ
เป็นความชอบส่วนบุคคลใช่
ชอบของแต่ละบุคคลใช่ ทีนี้ผมถามนิดนึง อย่างเวลาอย่างคุณโจ้เนี่ยเวลาอาหารที่แบบ เออเนี่ยเจ๋งคือคำว่าเจ๋งคือหมายว่าเฮ้ยอันเนี้ยผมแบบทำเมื่อไหร่เมื่อไหร่เนี่ยรับรองว่า อร่อยเด็ด
สิ่งหนึ่งที่เวลาผมทำคือผมจะทำ ชั่งตวงวัด
อืมฮึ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 
ผมปรับอาหารไทยให้มันอยู่ในสเกลของการชั่งตวงวัดทั้งหมด
อืม อืมฮึอืมฮึอืมฮึ
เพราะว่าเราต้องการมาตรฐาน day 1 ถึง day 10 อะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจน
อืมฮึ
มันจะต้องเท่ากัน
ครับ
ลูกค้ามาวันนี้มาเดือนหน้ามาปีหน้า
อือฮึ อืมก็จะต้องแบบรสเนี้ย
ถ้าเขาอร่อยเขาอร่อยวันนี้อร่อย10วันข้างหน้าปีข้างหน้าถ้าเขาไม่อร่อยวันนี้
อ่าอ่าฮะ อืมไม่เปลี่ยนไป อ่า ก็ไม่รอบไม่ชอบเลย
เขาก็จะไม่ชอบไปตลอด
อือฮึอือฮึ
เพราะว่า แต่ถามว่าเราปรับให้ได้ไหมสำหรับบางกรณีเราก็ทำให้แล้วเราก็จะจดไว้ว่าลูกค้าคนนี้ชอบอะไร
อืม อือฮึ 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 อ๋อก็ต้องรู้ว่าคนนี้ไม่ชอบหวานขนาดนี้คนนี้ชอบเปรี้ยวอะไรนำอะไรก็เพียงแต่ว่าต้องรู้คือต้องรู้หน้าคนนั้นเพื่อจะให้รู้ลิ้นคนนั้นแต่ถ้าเป็น general ทั่วไปเราก็จะมีเป็น
ใช่เราก็สามารถทำได้ ใช่ครับ อ่า
standard แบบนี้ไว้เลยใช่ไหมครับอือฮึ
ถูกต้องแต่ส่วนของผมเองเนี่ยที่ทำเมื่อไหร่ ก็จะมีคนชื่นชอบ
อ่าฮะ
ก็จะเป็นพวก ขนมจีนน้ำพริก
อ๋อโอเค
ขนมจีนซาวน้ำ
อ่าฮะ
ซาวน้ำเนี่ยหา
สาวน้ำนี่หากินยากมากใช่ฮะ
ยากมากตอนนี้แล้วคุณพ่อเคยทำต้มขาหมูแบบคนแคะที่มีใส่ผัก
อ่าฮะ
ดองแบบจีนเนี่ย
อ่าฮะ
ผมก็พยายามหาสูตรวิธีการที่ทำขาหมูให้อร่อย
อ่าฮะ
แล้วก็ไปได้วิธีหนึ่งซึ่งซับซ้อนพอสมควรเราก็เลย
อ๋อ
ทำขาหมูทุกทีก็หมดทุกที
อ่าฮะอ่าฮะ
เวลาผม ก่อนหน้านี้ที่ผมเปิดอยู่ที่บ้านก็รับออเดอร์แบบ
อืม
Delivery เนี่ย
อือฮึ
ผมก็จะเปิดเพจของตัวเองแล้วก็ขายขาหมูเนี่ยรอบนึงก็แบบ20-30ขา
อืม
ซึ่งทำให้เราก็รู้สึกว่าเอออันนี้เราโอเคกับมันอะไรเงี้ย
อืม อือฮึปกติแล้วเนี่ยอย่างร้านอาหารที่คุณโจ้ทำเนี่ยแบบมีแบบ <chuckles> universal ได้หมดหรือว่าเฮ้ยเรามีแบบเนี้ยแบบนี้แบบนี้แบบเป็น main ไว้ก่อนถ้าอันอื่นถ้าอยากจะได้มาว่ากันเป็นเคส by case
ของผมจะเป็นอยู่เคสหลังก็คือ
อืม
เราจะเตรียมของไว้ค่อนข้าง
อือฮึอือฮึ
ตามที่เราจัดวาง
อะฮะอือฮึ
แล้วก็ถ้าอยากได้บอกล่วงหน้า
อะฮะ
เราสั่งของได้ไหมเราทำได้คือทำได้เนี่ยผมเชื่อว่าแม่ครัวทุกร้านเนี่ย
อะฮะ
สามารถทำได้แต่รสชาติจะเป็นแบบไหนเท่านั้นเอง
อือฮึอือฮึ อือฮึอือฮึ
มันก็จะถูกจริตกับคนที่จะมากินหรือเปล่า
อืมอือฮึอือฮึ
เหมือนอย่างเราสามารถทำได้ในเรื่องของทุกอย่างที่บอกมาว่า
อืม
ในเมนูอาหารไทยไม่รู้เอาจริงๆง่ายๆสุดเดี๋ยวนี้
อือฮึ
กดคอมพิวเตอร์ Google รู้หมด
เออใช่ใช่ใช่อะไรใส่อะไรยังไง
ใช่ไหมเพียงแต่สูตรมันอย่างที่บอกว่าเวลาเราหาสูตรอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่
มันใช่สูตรที่เราต้องการหรือเปล่าสิ่งหนึ่งที่ผมเคยมองอาหารมันคือแฟชั่น
ใช่ใช่ อะฮะ
บางทีเรามอง เราจะเห็น
ครับครับ
มันไม่ใช่เฉพาะมีเสื้อผ้ามี
ใช่ใช่
การใช้ชีวิตหรืออะไรที่เป็นเทรนด์
ใช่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 
แต่เทรนด์ตอนนี้กินอะไร
ใช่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 
เราก็ต้อง up to date กับมันเหมือนกันเวลาที่เราเป็นพ่อครัวเราเป็นคนทำครัวเนี่ย
ใช่ ใช่ อะฮะ ยุคนี้เขานิยมอะไรกันอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับอะฮะ
ใช่ครับเช่น ในช่วงนี้ กิน อาหาร เขาเรียกอะไรฮะสุขภาพเป็นหลัก
อะฮะอะฮะ
ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเราต้องลดหวานลดเค็มลดอะไรลงซึ่ง
อะฮะใช่ ใช่
บางครั้ง เจอคน ผู้ใหญ่ที่ท่านกินแบบเปรี้ยวหวานมันเค็มมา
อะฮะ อะฮะ แบบนั้นมาสักอาอะฮะแบบครบรสอะเต็มเต็มรสอะไรมานะ
ใช่ ก็จะโดนบางทีก็จะมีเสียงต่อว่าว่าแบบ
อาๆ
ขนมมันก็ต้องหวานสิ
อา อะฮะ
ขนมมันจืดแล้วมันจะเป็นขนมอะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ อะฮะอะฮะ
แล้วก็ท่านก็จะบอกมาว่า เขาก็ไม่ได้กินกันเป็นชามๆเขาก็กินคำสองคำให้พอล้างปากล้างคอแล้วก็จบอะไรอย่างเงี้ย
อะฮะอะฮะ อะฮะ พอรู้รสนิดหน่อยอาอะฮะ ครับผมอือฮึ
เราก็เลยบอกเออ แต่เราเถียงกับลูกค้าไม่ได้
อาใช่ๆเขาอยากอะไรก็เอาบอกมาแล้วกันนะครับ
<laughs> ใช่ครับ
บอกมาบอกมาแล้วกันอะไรเงี้ยครับอะฮะ
เราก็รู้สึกว่าเออเราก็ทำเพื่อเซิร์ฟตรงนี้ด้วย
ครับผมครับผม
ก็เป็นการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์
แต่ขณะเดียวกันเราก็เซิร์ฟจริงแต่เราก็พยายามไม่ได้ให้มันเสียความเป็นเอกลักษณ์ความเป็นดั้งเดิมอะไรซึ่งเราก็ต้อง keep นั้นไว้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ คืออย่างที่ผมเรียนว่า ผมพยายามที่จะรักษา วิธีการ
อือฮึ
ดั้งเดิมที่มันจนมันจบ
ครับ ครับ
แต่ระหว่างทางที่เราปรุงรสเราทำอะไรเนี่ย
อะฮะ ครับ
เราอาจจะปรับได้เพราะว่าผมเชื่อว่าหนึ่งรสชาติขึ้นอยู่กับคนกิน
อะฮะ ใช่ใช่
ถ้าผมทำตามสูตร
ครับ
สมัย200ปีที่แล้ว100 ปีที่แล้วที่เราเคยหาเจอเนี่ย
ใช่ครับ ครับ ครับ
ซึ่งเคยทำก็กินไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้กินรสเดียวกับสมัยนั้นใช่ครับ
ครับ รสมัน รสมันเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหมครับใช่ครับ
ก็เลยทำให้เรามามีความรู้สึกตั้งแต่ทำตรงนี้แล้วเรา research เยอะๆเราก็จะรู้สึกว่า
ครับ
เออเนี่ยแหละเป็นสิ่งที่เราควรจะเข้าใจกับโลก
โอเค
กับการเปลี่ยนแปลงกับอะไร
ก็อยู่ข้อเท็จจริงอะนะฮะวันนี้ก็ หวังว่าสิ่งที่ผมคุยคุณโจ้แล้วก็สิ่งที่ชวนคุณคุยวันนี้ก็คงจะทำให้คุณได้เห็นนะครับว่าโอเคเวลาจะทำอาหารไทยให้อร่อยสักอย่างเนี่ยมันมีองค์ประกอบมากมายนะครับแต่ที่สำคัญก็คือมันขึ้นอยู่กับคนชอบด้วยว่าจะชอบหรือไม่ชอบอะไรนะครับ วันนี้ ต้องขอบคุณคุณโจ้อย่างสูงฮะที่ให้เกียรติกับรายการนะครับวันนี้รายการ
ได้ครับขอบคุณครับ
LIFE VARIETY ผมเฉลิมชัยนะครับต้องขอบคุณคุณโจ้คุณธนาทวีถาวรสวัสดิ์นะครับหรือว่าเชฟโจ้เนี่ยนะครับแห่งร้านมารีกีมานะครับ สัปดาห์หน้าผมจะชวนคุณไปพบปะสนทนาพูดคุยกับบุคคลที่ให้แง่คิดมุมมองที่เป็นประโยชน์นะฮะสามารถจะปรับใช้ได้ในชีวิตของเรานะครับแล้วก็ที่สำคัญคือทำให้สังคมของเราเนี่ยมีความน่าอยู่มีความผาสุกนะครับวันนี้ต้องกราบลาด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ช่วง Society วันนี้นะคะ แวดวงสังคมมีความเคลื่อนไหวอะไรบ้างไปติดตามกันค่ะ ช่วง Society สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด สมาคมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับสมาคมสภาแม่ดีเด่นแห่งชาติ และมูลนิธิพลเอกสิงหา พลตรีหญิงคุณหญิงอัศนีสาวภาพเพื่อพัฒนาสังคม และพุทธศาสนิกชน ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคี โดยพลตรีหญิงคุณหญิงอัศนีสาวภาพ ประธานสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์ เป็นประธานในพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี และพิธีสมโภชวิหาร พลเอกสิงหา พลตรีหญิงคุณหญิงอัศนีสาวภาพ วัดคุณพุ่ม ตำบลบางลาย อำเภอบึงนาราง จังหวัดพิจิตร เมื่อวันที่ 18 มิถุนายน และได้ถวายปัจจัยรวมเป็นเงินจำนวน 3,148,143 บาท MBK Center เปิดบ้านการเรียนรู้ Opening Learning Hub ตอกย้ำความเป็นศูนย์รวมสถาบันการศึกษาและติวเตอร์ชั้นนำระดับประเทศ ที่ใหญ่ที่สุดใจกลางเมืองกว่า 28 สถาบันชั้นนำ พร้อมเป็นส่วนหนึ่งในการเรียนรู้และสานฝันน้องๆ เข้าสู่มหาวิทยาลัยในฝัน ดึงติวเตอร์คนดังจาก On Demand และ We by the Brain ร่วมจัดเต็มความรู้และเทคนิคพิชิตข้อสอบ พร้อมไอดอลเกิร์ลกรุ๊ปวง Berry Berry ร่วมแชร์ trick เรียนดี โดยมีนายวิสาร ศิปิยารักษ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายบริหารพื้นที่เช่าและผู้เช่าสัมพันธ์ บริษัท MBK จำกัดมหาชน เป็นประธานเปิด พร้อมผู้บริหารสถาบันและติวเตอร์ชื่อดัง รวมทั้งนักเรียนและผู้ปกครองที่ให้ความสนใจมาร่วมงานเป็นอย่างมาก สำหรับวันนี้นะคะ เวลาของ LIFE VARIETY หมดลงแล้วค่ะ ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญรวมถึงผู้สนับสนุนรายการทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ